นี่คือวิธีการใช้แปรงหวีผมที่ถูกต้อง อย่าแปรงมันในแนวขวาง แต่ให้ถือมันในแนวตั้ง เนื่องจากขนแปรงเรียงตัวเป็นแนวตั้ง ถ้าคุณถือมันเป็นแนวขวาง ขนแปรงเหล่านี้ก็จะเริ่มงอ ลองเอาไปใช้กันดูสิ จะได้รู้ว่าวิธีนี้สะดวกขนาดไหน เมื่อคุณเข้าห้องแล้วถอดแว่นกันแดดออก คุณจะวางมันเอาไว้ที่ไหน คุณจะใช้มือถือมันไว้หรือว่าเกี่ยวมันไว้ที่คอเสื้อของคุณ หรือจะใส่ไว้ในกระเป๋า วิธีที่เก็บแว่นที่ดีที่สุดก็คือเอาใส่ไว้ในกระเป๋าตรงหน้าอก โดยให้เลนส์ถูกปกปิด มีเพียงปลายของขาแว่นยื่นออกมานิดเดียว เท่านี้แว่นของคุณก็จะได้รับการปกป้องจากความเสียหายต่างๆแล้ว ตามหลักเกณฑ์ในเรื่องของมารยาทแล้ว คุณต้องรอให้คนที่กำลังจะออกจากห้อง อาคาร หรือลิฟต์ออกมาก่อนเสมอ แล้วจึงค่อยเข้าไป หลักเกณฑ์ง่ายๆนี้จะช่วยไม่ให้เกิดการชนกันและสถานการณ์ที่น่าอึดอัด คุณมีลูกกลิ้งทาสีอยู่ในบ้านหรือไม่ สมมุติว่าคุณซ่อมแซมและทาสีผนังอยู่ เห็นไหมว่ามีสีติดอยู่ที่ลูกกลิ้งหนาแค่ไหน มีวิธีในการทำความสะอาดลูกกลิ้งหลายวิธี บางคนก็ล้างมันด้วยน้ำ หรือใช้มีดหรือกระดาษมาขูดสีออก แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้น นั่นคือการซื้อไม้รีดน้ำแบบพิเศษสำหรับลูกกลิ้ง รูปทรงคล้ายใบมีดของมันเหมาะกับลูกกลิ้งมาก และช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้ทั้งหมด ไม้จิ้มฟันมักจะอยู่บนโต๊ะที่ร้านอาหารและคาเฟ่ต่างๆ คนส่วนใหญ่ใช้มันอย่างไม่เหมาะสม ด้วยการหยิบมาแคะฟันทันทีหลังกินอาหารเสร็จ วิธีที่สมควรก็คือการหยิบมันเข้าไปในห้องน้ำ แล้วค่อยใช้มันแคะเศษอาหารออกมาอย่างระมัดระวัง คุณไม่จำเป็นต้องฉีกแถบที่ห่อน้ำยาล้างจานแบบเม็ดเลย เพราะว่ามันบางมาก เพียงแค่ใส่ลงไปน้ำก็จะละลายแถบพวกนี้ให้เอง คุณจำความรู้สึกที่มีความสุขเวลาเจอพิซซ่าในตู้เย็นตอนหิวโซได้ใช่ไหม คุณจะอุ่นมันยังไงดี สามารถใช้ได้ทั้งไมโครเวฟหรือเตาอบ แต่มีอีกวิธีหนึ่งที่ดีกว่า เพียงตั้งกระทะให้ร้อนและวางพิซซ่าชิ้นหนึ่งไว้ที่มุมกระทะ เติมน้ำลงไปยังกระทะฝั่งตรงข้ามเล็กน้อย จากนั้นปิดฝาหรือคลุมด้วยฟอยล์ ระวังหน่อยนะ พอผ่านไปไม่กี่นาที ค่อยเอาพิซซ่าออกมาชิม รสชาติดีเลยใช่ไหมล่ะ อย่าแปรงฟันด้วยแปรงไฟฟ้าที่แปรงอย่างรวดเร็วเกินไป อุปกรณ์เหล่านี้ควรขยับไปมาอย่างนุ่มนวล สายรัดตรงหัวไหล่ที่มีกระดุมบนเสื้อแจ็คเก็ตนั้นมีฟังก์ชันของมัน ซึ่งถูกคิดค้นมาเพื่อใช้ล็อกสายของเป้สะพายหลัง ให้อยู่บนไหล่ได้อย่างมั่นคง ไม่ให้หลุดร่วงลงมาได้ ลองทำดูสิ ปลดกระดุมออก เอาสายของเป้ใส่เข้าไปแล้วก็ติดมันเหมือนเดิม เวลาเทนมหรือน้ำผลไม้ให้เอาปากกล่องส่วนที่เป็นรูอยู่ด้านบน มันจะทำให้เครื่องดื่มไม่กระเซ็นออกมามาก ก่อนกดชักโครกควรปิดฝาชักโครกก่อน อนุภาคเล็กๆที่มองไม่เห็นจากละอองน้ำสกปรก อาจทำให้พื้นที่ทั้งหมดมีเชื้อโรคได้ ถ้าเปิดค้างไว้ หลายๆคนมีกระปุกใส่เครื่องปรุงอยู่ติดครัวไว้ เวลาจะใช้ก็เขย่าเพื่อโรยเครื่องเทศบนอาหาร ถ้าคุณทำแบบนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เลย แค่พลิกมันกลับด้านแล้วเลื่อนฝาที่มีรูเจาะอยู่ เครื่องเทศจะถูกโปรยลงมาได้อย่างไม่มีอะไรมากั้น คุณมีกลิ่นปากหรือเปล่า แล้วเราจะรู้ตัวเองได้ยังไงนะ คุณสามารถหายใจรดฝ่ามือแล้วลองดมก็ได้ แต่ไม่ค่อยได้ผลหรอก วิธีที่ดีกว่าก็คือการเลียที่ข้อมือ แต่อย่าใช้ปลายลิ้นล่ะ ให้ใช้แกนลิ้นตรงกลาง จากนั้นก็ดมดู ใช่ นั่นคือกลิ่นที่คนอื่นได้กลิ่นเวลาคุณไปคุยกับพวกเขา วิธีในการทำให้ลมหายใจสดชื่นก็คือการอยู่เงียบๆ เมื่อคุณพูดมาก ปากคุณจะแห้ง เวลาที่ไม่มีน้ำลายให้ความชุ่มชื้น แบคทีเรียจะเริ่มสะสมเป็นจำนวนมาก และนี่คือสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นปาก มีพื้นที่ว่างอยู่ระหว่างบานประตูของเตาอบ คุณสามารถสอดแปรงเข้าไปทำความสะอาดตัวกระจกได้ โดยให้สอดจากตรงด้านล่างของประตู เปิดชั้นวางด้านล่างออก จากนั้นก็ให้ดันแปรงเข้าไปในนั้น มีวิธีในการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวหลายวิธีมาก สามารถใช้ช้อนแบบพิเศษหรือขวดก็ได้ บางคนก็ค่อยๆเทเพื่อแยกไข่ขาวออกจากเปลือก แต่ไม่มีวิธีไหนเลยที่ง่าย โดยเฉพาะถ้าคุณเพิ่งเคยทำครั้งแรก วิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ใดๆเลยก็คือ การตอกไข่ดิบใส่ลงจานแล้วก็เอาไข่แดงออกด้วยมือของตัวเอง แต่ต้องถูนิ้วด้วยกระเทียมก่อนนะ รู้หรือไม่ การล้างข้าวด้วยน้ำเย็นๆก่อนเอาไปหุงนั้นดีมากๆ เพราะว่าน้ำจะช่วยแยกเมล็ดข้าวออกจากกัน เวลาที่หุง เมล็ดข้าวจะได้ไม่เกาะติดกัน ทำให้ข้าวขึ้นฟูแล้วก็อร่อยมากด้วย วิธีปอกกระเทียมที่ง่ายที่สุดก็คือการเอาเข้าไมโครเวฟ ตัดปลายของมันแล้วอบในไมโครเวฟ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที แค่นี้คุณก็ปอกมันได้อย่างง่ายๆแล้ว คุณรู้วิธีเปิดห่อสปาเกตตี้แบบถูกวิธีไหม ให้ใช้ทั้งสองมือ ถือในแนวตั้ง แล้วก็กระแทกส่วนล่างกับโต๊ะ อย่ากลัวว่ามันจะรุนแรงเกินไป ควรให้บริเวณส่วนล่างของห่อสัมผัสโต๊ะอย่างเท่าๆกัน ถ้าบิดเบี้ยวเล็กน้อยอาจจะทำให้มันแตกหักได้ หรือคุณจะเปิดมันด้วยการใช้ฝ่ามือตบหลังห่อแรงๆก็ได้ แต่วิธีนี้ต้องอาศัยความชำนาญ ดูเหมือนว่าคุณไม่จำเป็นต้องห่อกระเป๋าเดินทางด้วยฟิล์มพลาสติกเพื่อป้องกันขณะเดินทางเลย เพราะมันใช้เสื้อยืดแทนได้ เพียงแค่เอาเสื้อของคุณมาห่อกระเป๋าเดินทาง ก็ไม่ต้องเสียเวลาและเงินไปกับการใช้พลาสติกห่อแล้ว การผูกถุงขยะให้ถูกวิธีแบบไม่ให้มีรูอยู่ตรงกลาง คุณต้องไม่ผูกมันเข้าด้วยกันแบบนี้ ให้ถือมันไว้อย่างนี้ ทำเป็นปม แล้วก็ผูกมันลอดผ่านห่วงแบบนี้ คุณก็จะได้ถุงที่มัดแน่นหนาแล้ว นี่คือวิธีการเปิดถุงขนมที่ดีที่สุดในงานปาร์ตี้ วางถุงขนมในแนวนอน พับมุมที่อยู่ด้านเดียวกันทั้งสองข้าง แล้วม้วนด้านนี้เข้าไปข้างในเล็กน้อย วางถุงขนมโดยให้ด้านที่ม้วนนี้อยู่ติดกับโต๊ะ แล้วเปิดด้านบน พัดลมเพดานมีโหมดการทำงานสองโหมด โหมดฤดูหนาวและร้อน คุณต้องหาสวิตช์เพื่อเปลี่ยนโหมดต่างๆ ดันมันขึ้นเพื่อเปิดใช้โหมดฤดูหนาว แล้วพัดลมจะดึงอากาศขึ้น ในขณะที่โหมดฤดูร้อน พัดลมจะพัดอากาศลงมาเพื่อให้ห้องเย็นลง ถ้าคุณกลัวว่าจะทำกระเป๋าเดินทางหายที่สนามบิน นี่คือวิธีป้องกันที่ดีมาก คุณต้องถ่ายรูปกระเป๋าเดินทางไว้ล่วงหน้า เพื่อโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูในภายหลัง หรือไม่ก็ซื้อเครื่องติดตาม จี พี เอส แบบพิเศษมาติดเอาไว้ก็ได้ มันใช้งานได้ หก วัน ซึ่งสามารถใช้โทรศัพท์เพื่อค้นหามันได้จากทุกที่เลย พื้นที่ว่างๆที่อยู่ใต้เตาอบไม่ได้มีไว้เก็บกระทะและหม้อเท่านั้น คุณสามารถวางอาหารเอาไว้ตรงนั้นได้ ความร้อนจากเตาอบจะทำให้อาหารอุ่น ซึ่งช่วยได้เยอะเลยถ้าแขกของคุณมาสายน่ะ อย่าผูกสายรัดเสื้อคลุมอาบน้ำไว้ด้านหลัง ให้ดึงออกมาแล้วคาดมันผ่านห่วงที่อยู่ด้านข้างท้อง หลังจากนั้นให้ผูกมันตามต้องการเลย แล้วเสื้อคลุมจะรัดแน่นเข้ากับลำตัว คุณเอาป๊อปคอร์นร้อนๆออกมาจากไมโครเวฟ แต่รู้สึกว่ามีบางเมล็ดที่ยังไม่ได้พองออกมาอยู่ในนั้น คุณสามารถจัดการมันออกได้โดยไม่ต้องเปิดกล่อง เห็นรูเล็กๆด้านบนไหม เขย่ามันบนจานสิ แล้วเมล็ดแข็งๆก็จะร่วงลงมาเอง คุณเคยเห็นเศษผ้าที่ติดมากับเสื้อผ้าตัวใหม่บ้างไหม มันไม่ได้เป็นอะไหล่ไว้ปะนะ แต่ว่าเป็นตัวทดสอบก่อนทำความสะอาด คุณสามารถใส่มันลงในเครื่องซักผ้าเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณก็ซักเสื้อผ้าได้อย่างหายห่วง วิธีปอกส้มแบบง่ายๆนั้น เพียงแค่เฉือนด้านบนและล่างออก แล้วกรีดเปลือกเป็นแนวตั้งลงไป แล้วก็คลี่มันออกได้เลย คุณสามารถแกะกล่องกระดาษที่ใส่อาหารจีนได้ด้วยการคลี่แผ่นกระดาษออกมาใช้เป็นจาน วิธีนี้จะทำให้คุณมีพื้นที่มากขึ้น และทำให้อาหารเย็นเร็วขึ้น